สวัสดีนะคะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะไทยรัฐเลิกงานแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยมารายงานทุกคนนะคะ ไทยรัฐก็ วันที่ทำงานไทยรัฐก็ไม่ได้สวยนะคะ แล้วก็อยู่บ้านไทยรัฐก็ชอบแต่งตัวแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ ชอบทำกับข้าว แล้วก็ไทยรัฐเป็น ก็ อยู่นอร์เวย์ไทยรัฐก็ทำความสะอาดนะคะ แต่ก่อนไทยรัฐก็ มีอาชีพทำความสะอาดเหมือนกันที่แบบ ไปทำงานเป็นแม่บ้านฮ่องกงก็ไทยรัฐก็ทำความสะอาดอยู่ที่นั่นนะคะทำงานบ้านอะไรแบบนี้ค่ะ ก่อนที่จะได้สามีฝรั่งก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นประมาณ10กว่าปีได้ ไทยรัฐใช้ชีวิตอยู่ที่นู่น นาน จนกระทั่งแต่งงานกับแฟนนะคะ ไทยรัฐก็ ค่อย ตอนที่รู้จักกับแฟนไทยรัฐก็ยังทำงานที่นู่นอยู่นะคะ แล้วก็ พอรู้จักกับเขาแล้วก็ มาเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว ก็ยังกลับไปทำงานที่ฮ่องกงอยู่นะคะ ยังใช้ชีวิตอยู่ จงหวานอยู่จนกระทั่ง แต่งงานกับเขาเนาะ ก็ เป็นที่สุดท้ายที่เราทำงานอยู่ที่ฮ่องกงคือจงหวานนะคะ แล้วก็เลย มาอยู่ฮ่องกงมาอยู่นอร์เวย์แล้วก็ ทำ ตอนแรกๆมาก็มาเรียนหนังสือก่อนนะคะ แล้วก็ แล้วก็เรียนไม่ค่อยจะได้กับเขานะคะแต่ละไม่ค่อยได้เรียนนะเนาะ ก็เลยบอกแฟนว่าพอครบชั่วโมงแล้วก็ออกมาทำความสะอาดเล่าเรื่องตัวเองเนาะ ว่า พอแฟนบอกว่าเธอจะไปทำงานอะไร เธอต้องไปเรียนหนังสืออะไรเนี่ยเพราะว่าครบชั่วโมงแล้วก็ไม่อยากจะแบบ ไม่อยากจะเรียนแล้วเราอายุมากแล้วเรามีลูกชายอยู่ที่บ้านด้วยนะคะ เราก็ คิดว่าเราต้องหางานทำให้เร็วที่สุด แล้วเราก็บอกแฟนนะพูดถึงนะคะว่า เออพอแต่ก่อนเนี่ยเราทำความสะอาดอยู่นี่เราก็ทำความสะอาดเช่นเดียวกันนะคะ พอมาอยู่ ที่นี่ก็ การสมัครงานเราก็สมัครหลายที่เหมือนกันนะ เดี๋ยววันหลังจะมาคุยให้ฟัง ตอนสมัยที่ธรัตอยู่ฮ่องกงแล้วก็ทำงานบ้านใช่ไหมคะ แล้วชีวิตเราก็หลังจากแต่งงานกับเขา เราก็มาใช้ชีวิตอยู่กับเขา ตอนแรกๆมาใหม่ๆ เราไม่มีงานทำเราต้องไปโรงเรียน ไทยรัฐก็ไม่รู้ว่าการมาอยู่ที่นี่การหางานมันจะหาได้ลำบากใช่ไหม เพราะว่าไทยรัฐคิดว่าเออตอนแรกไทยคิดว่าเออมีวีซ่าแต่งงานแล้วคงจะ เหมือนที่ฮ่องกงหางานทำได้เลยอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็จะไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าพอตอนนั้นคิดว่าโอ้ฉันแต่งงานกับเขาแล้วฉันมีวีซ่าฉันก็ไปถึงฉันจะทำงาน เพราะว่าไทยรัฐมีภาระคือมีลูกใช่ไหมคะที่ต้อง เลี้ยงดูถ้าเราเป็นคุณแม่เลี้ยงดูลูกคนเดียวเนาะแต่แล้วก็ แจ้งคุณแม่เดี่ยวเหรอเขาเรียกนะคะแล้วก็มาพูดให้ฟังนะคะ ว่าเมียฝรั่งไทยรัฐ ทำงานอะไรมาก่อนแล้วก็ มาอยู่ที่นี่แล้วก็เป็นทำความสะอาดเป็นหลัก ที่ได้เงินมากๆก็คือทำความสะอาดนี่แหละค่ะแบบไม่ใช่สามีให้อะไรพิเศษนะสามีก็แค่เลี้ยงดูเราดีใช่ไหมคะเลี้ยงดูเรา เลี้ยงดูเราดูแลเราได้ อะไรแบบนี้ พาเราทำในสิ่งที่เราอยากทำ แล้วก็มาถึงแล้วก็ด้วยความที่เรารู้ว่าเราไม่เก่ง ยังไงเราก็ต้องหางานทำให้ได้ แต่ว่ามันมีกฎ ถ้าเราไม่ไปเรียนหนังสือเราจะไม่ วีซ่าเราจะต่อยากนะ แฟนบอกอย่างนั้นตอนแรก ๆที่บอกนะ แล้วก็จำเป็นต้องไปเรียนหนังสือ ไปเรียนหนังสือก็เรียนจนครบชั่วโมงแล้วก็เลยชั่วโมงอยู่ค่ะ ก็สอบพูดสอบอะไรผ่านเลยเนี่ยค่ะแล้วก็ทำได้ในเวลารวดเร็วอย่างเงี้ย แต่ว่าใช้แล้วก็ คือ ครบชั่วโมงเลยชั่วโมงแล้วก็เรียบสอบให้เสร็จเพื่อจะตัวเองจะได้ออกมาคิดอย่างนั้นนะ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยดีต้องเรียนมากๆมันก็ถึงจะดีนะคะ แต่ว่าถ้าเรารู้ว่าเราไม่ชอบเรียนหนังสือและอีกอย่างเราคิดว่าเราอายุมากแล้วเงี้ยค่ะ ก็เลย ไม่อยากจะ คือเราเรียนหนังสือตอนมาใหม่ๆผมหงอกขึ้นหมดเลยอะไรแบบนี้ตรงนี้ตอนนี้ก็หงอกแล้วเนี่ย มันก็เลยเครียด เพราะว่าเราเรียนยิ่งเรียนเรายิ่งไม่ได้สระเราก็ต้องไปพิเศษกับคนอื่นอย่างเงี้ย มันก็ ภาษานอร์เวย์มันก็ยากนะคะยากสำหรับเรา แต่ว่าไทยรัฐก็ พยายามเท่าที่ตัวเองจะทำได้อะค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่จะมาอยู่เมืองนอกนะคะ อย่างเดี๋ยวนี้สมัยใหม่ ทุกคนก็เรียนหนังสือมาสูง สูงอยู่แล้วนะคะ ก็คงจะดีหน่อยเพราะว่ามีพื้นฐานใช่ไหมแต่ไทยรัฐก็มีพื้นฐานป.6 อยู่ค่ะ แต่ว่าพอมาถึงแล้วด้วยเราอยู่ที่ฮ่องกงไทยรัฐก็ อ่านได้แค่คู่สร้างคู่สมไทยรัฐชอบอ่านหนังสือคู่สร้างคู่สม ซื้อแต่หนังสือเล่มนี้อ่านนะวันหยุดไทยรัฐก็ชอบไปเดินดูของซื้อเสื้อผ้าอะไรแบบนี้ค่ะไทยรัฐ หรือว่าไปเที่ยวไปผ่อนคลายหรือว่าไป สนุกสนานฟังเพลงเต้นรำอะไรแบบนี้ค่ะไทยรัฐชอบแบบนั้นหรือว่า ดื่มอะไรบ้างอะไรเป็นผ่อนคลายอะไรพวกง่ายๆไทยรัฐไม่ใช่เด็กเรียนนะเนาะคนบางทีเราไม่ชอบเราต้องการแบบทำงานหนักแล้วเราก็ต้องการผ่อนคลายแต่ก่อนคิดอย่างนั้นแล้วเราก็เป็นคนแบบนั้นจริงๆอะนะ เราทำงานหนักเราก็ ไม่มีเงินซื้อแพงเราก็ซื้อถูกในราคาที่ เราซื้อได้อะอยู่ฮ่องกงท่านก็เป็นอย่างนั้น เดินซื้อเสื้อผ้าให้พ่ออะไรบ้างอะไรสมัยก่อนพ่อยังมีชีวิตอยู่เนาะ ก็มาเล่าชีวิตเมียฝรั่งให้ฟังว่าไทยรัฐก็ แต่ก่อนทำความสะอาดมาอยู่นี่ไทยรัฐก็ทำความสะอาดเพราะว่าไปโรงเรียนไทยรัฐก็บอกคุณครูอยู่ว่า คุณครูก็ถามไทยรัฐอยู่ว่า เธอ อยากทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกเราก็ไปทำงานคุณครูส่งไปแบบ เพื่อให้เราได้เรียนภาษา คล่องอะนะคะ ก็จะมีวันหนึ่งที่เราต้องไปทำอยู่บ้านพักคนชราไม่ไกลจากบ้านไทยรัฐเอง เป็นบ้านพักคนชราของคนที่เขา มีปัญหาเรื่อง ความจำอะไรแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่คนชราปกตินะที่เราไป แล้วก็ได้ไปทำอยู่นั่นตั้ง น่าจะ2 เทอมอะไทยรัฐทำเสร็จได้ใบแล้วแต่แล้วไทยรัฐก็ทำต่อเพราะว่าไทยรัฐรู้สึกว่ามีความสุขมัน มีความสุขที่ได้ทำตรงนั้นก็เลยทำอยู่2 รอบแล้วมันไม่ได้เงินเดือนนะคะ แต่แฟนก็บอกว่าทำอีกรอบนี้ก็พอแล้วเพราะว่า เราไม่ได้เงินเดือนเราก็ไปหา เพราะว่าไทยรัฐอยากทำงานที่มีเงินเดือนใช่ไหมคะเพราะว่าไทยรัฐมีลูกใช่ไหม ต้องดูแลอะไรเนี่ยค่ะเพราะเป็นลูกของไทยรัฐเองใช่ไหมไทยรัฐมีลูกชายคนเดียวนะคะ เพราะว่าไทยรัฐ มาเล่า เรื่องการทำงานให้ทุกคนฟังเนาะก่อนกลับบ้านเลิกงานแล้วค่ะ ก็เลยมารายงานแล้วก็มาพูดให้ทุกคนที่มาติดตามไทยรัฐแล้วก็ไทยรัฐขอบคุณมากๆสำหรับ ทุกคนที่ติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็จะเลิกงานแล้วเมื่อกี้นี้ <laughs> คุณครูขับรถเข้ามาพอดี ก็ เพราะเริ่มมีคุณครูเข้ามาทำงานเยอะแล้วนะคะ เพราะว่าแล้วก็แผนกต่างๆ ก็เริ่มมาแต่นักเรียนที่โรงเรียนไทยรัฐเนี่ยค่ะ ยังไม่ เขาเรียกอะไรยังไม่เสร็จยังไม่มาครบอะค่ะแบบว่าก็คงจะไม่มาเต็มอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลย ไม่เหมือนโรงเรียน อื่นอาจจะแบบว่ามีบางส่วนมานะคะ เพราะว่าช่วงโควิดก็จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายเนาะที่โรงเรียนก็จะมีแบบว่า พูดให้ฟังด้วยเนาะก็จะว่าแต่ก่อนจะนั่งชิดๆกันใช่ไหมคะตอนนี้ที่จะแบบกว้างเลยนะน่าจะ2 เมตรได้อะ2 เมตรได้ ก็จะนั่งห่างกัน2 ท่านเท่านั้น2 คนเท่านั้นนะคะ แล้วก็อีกฝั่งข้างๆนั้นก็ห้องใหญ่ๆค่ะปกติมันจะนั่งติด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 เพราะว่าโรงเรียนที่เราทำงานเป็นโรงเรียนที่เขา คนที่ หลากหลาย ผู้ใหญ่อะมาเรียนนะคะ แล้วก็วัยรุ่นก็มีอะไรแบบนั้นเนี่ย ก็ คน น่าจะ เขาเรียกโรงเรียนอะไรแบบ ถ้าเป็นบ้านเราก็คงจะเป็นแบบว่า สายอาชีพอะไรแบบนี้ที่ คนทำงานก็มาเรียนหรือว่าวัยรุ่นอะไรแบบนี้สายอาชีพต่างๆอะค่ะคิดว่า ก็ความเปลี่ยนแปลงก็มีแล้วเราก็ต้องทำความสะอาดให้ดีขึ้นมากกว่าเดิม นะคะ แล้วก็พยายามทำให้ทุกคนปลอดภัยที่สุดในการที่เราเป็นพนักงานความสะอาดซึ่งไทยรัฐภูมิใจมากๆเลยนะคะไทยรัฐ พูดถึงคุณครูถามไทยรัฐว่าทำงานอะไรใช่ไหมคะ ตอนนั้นคุณครูถามไทยรัฐที่โรงเรียนนะคะ ก็จะมีคุณครูหนึ่งค่อนข้างที่จะ เอาใจใส่จริงๆนะเรารู้สึกได้นะ ไม่ใช่เขาทำเพื่ออะไรนะแต่ว่าเราหรือว่าเราคิดดีไม่รู้นะเราก็เห็นเขาแบบเอาใจใส่จริงๆแบบว่า เรื่องหางานทำอะไรแบบนี้แล้วก็บอกเขาว่าไทยรัฐอยากทำความสะอาดทำไมเธอต้องอยากทำความสะอาดเธอไปขายของเสียอะไรแบบเนี้ยโอ้ฉันพูดภาษาไม่กระดอกกระแดกก็พอ พูดให้เขาฟังอย่างนี้นะคะ เขาก็บอกว่า แฟนก็บอกว่าทำความสะอาดมันหนักนะอะไรเนี่ยเขาก็ไม่อยากเราทำใช่ไหมคะแต่เราก็ว่า ก็ไม่ใช่ว่าคนที่ มีความรู้น้อยอย่างไทยรัฐทำอย่างเดียวนะก็มีหลายคนที่เขาก็มีความรู้มากเขาก็ทำความสะอาด เหมือนกันนะคะเมื่อคุณมาอยู่ที่นี่คุณจะมีความรู้มาจากบ้านเรามากแค่ไหนคุณก็ต้องมาเริ่มใหม่เหมือนกัน ทุกคนนะคะทุกคนมีงานทำเนี่ยก็ดีที่สุดแล้วนะ เพราะว่าไทยรัฐเห็นหลายคนก็เขาก็เรียนมาสูงมากกว่าไทยรัฐอยู่นะคะที่ ทำความสะอาดแต่เขาก็ยังทำอาชีพทำความสะอาดที่เมืองนอกใช่ไหมคะ ทำความสะอาดที่ต่างๆค่ะ ซึ่งไทยรัฐเชื่อว่าอาชีพทุกอาชีพมันมีความหมาย แล้วมันถ้าเรารักมันแล้วก็ ไทยรัฐก็อยากจะเป็นอาชีพอื่นอยู่ค่ะแต่แล้วด้วยเราก็ดูสภาพเราใช่ไหมคะดูความรู้เราดูเรา ทำอะไรได้ดีที่สุดไทยรัฐคิดว่าไทยรัฐทำอาชีพความสะอาดเนี่ย มันมาถูกทางคือชีวิตไทยรัฐก็ค่อนข้างจะเป็นแบบนี้มันก็ได้เงินจากตรงนี้สมัยก่อนก็ทำความสะอาดใช่ไหมคะก็ได้เงิน ให้พ่อ ช่วยเหลือพี่น้องบ้างอะไรบ้างนิดมันก็ไม่นิดไม่น้อยหรอกค่ะแต่ก็เยอะอ่ะ ทีนี้ก็ให้พ่อให้รายได้ ภูมิใจนะคะ ก็อาชีพทำความสะอาดถ้ารู้สึก มีความสุขเนาะแล้วก็บอกว่ามาเลิกงานแล้วก็มาคุยเรื่องว่าเรามาอยู่ที่นี่เราทำอาชีพอะไร วันหลังก็จะมาพูดถึงตอนก่อนไทยรัฐอยู่ฮ่องกงเงินเดือนเท่าไหร่ดีไหมคะไทยรัฐปีไปฮ่องกง1994ไทยรัฐไปดูที่ ไทยรัฐ เอาดูที่รูปของแม่ของไทยรัฐอะค่ะไทยรัฐไปฮ่องกงครั้งแรก เอาอะไรไปรู้ป่ะคะ เอาบัตรประชาชนแม่ไปบ้านหลังเก่ามันเก่ามากไทยรัฐกลัวมันหาย มันมีถุงหนึ่งอะค่ะ ที่เป็นถุงแขวนอยู่ ข้างฝา เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังวันหลัง อันที่เล่าชีวิตชลัดเนาะ แล้วก็เอาบัตรประชาชนแม่ของแม่ไทยรัฐแล้วก็มีรูปพ่อกับแม่ไทยรัฐ ไทยรัฐเอานั่นแหละค่ะไปฮ่องกงด้วย เอาติดตัวไปจนถึงโอ้พูดเรื่องนี้แล้วรู้สึกแบบ ข้างในเนาะ แล้วก็เอาไปด้วยเนาะ จนถึงมานอร์เวย์ก็เอามานะตอนที่มาเที่ยวกับแฟนก็เอาที่จริงไปไหนก็เอารูปคุณพ่อแม่อีพ่ออีแม่นะไปด้วยอีแม่นะเอาไปด้วยมีไทยรัฐน่าจะมีไทยรัฐที่แบบว่าออกจากบ้านแล้ว ขึ้นไปบ้านเอาอะไรพ่อ ตอนบอกพ่อ จะไปฮ่องกงกับเขาอ่ะ ก็ขึ้นไปเอาบัตรประชาชนแม่กับรูปพ่อแต่ไม่ได้บอกใครนะ <laughs> ขึ้นไปแล้วก็เอาไปเลย เอาติดตัวไปเพราะว่าตอนหลังเขาก็ แล้วก็ใบเกิดไทยรัฐแล้วตอนหลังก็สร้างบ้านใหม่เห็นไหม ถุงที่เป็นมันแขวนอยู่สมัยก่อนมันก็หายไม่ใครเก็บไว้นะดีนะไทยรัฐเอามาใช่ปะ <laughs> ก็เลยมาเล่าให้ฟังนะคะเดี๋ยวยังไงเราค่อยเจอกันใหม่แล้วไทยรัฐจะเล่าทุกอย่างค่อยๆเล่าเพราะว่ามีเหลือหลายเรื่องต้องเล่าอะค่ะไทยรัฐเล่าก็ไม่ได้ตัดต่อนะคะอาจจะตะขุกตะขักบ้าง ขอบคุณทุกคนแฟนคลับทุกคนทุกคนที่เข้ามาติดตามไทยรัฐรู้สึกว่าไทยรัฐขอบคุณอย่างมากๆเลยนะคะและหวังว่าเราจะได้เห็นชีวิตกันไปเรื่อยๆนะคะแล้วเราก็จะ มาคุยชีวิตไทยรัฐให้ฟังแล้วก็ทำเกี่ยวกับชีวิตไทยรัฐนี่แหละไม่ได้มีอะไรพิเศษนะคะชีวิตไทยรัฐก็จะเพราะว่าแฟนไทยรัฐอายุมากคงไม่ได้พาไปเที่ยวไกลอะไรแบบนี้เหมือนคนอื่นเขา แล้วก็ไม่มีอะไรพิเศษเหมือนคนอื่นนะคะแล้วก็ตอนนี้เลิกงานแล้วจะกลับบ้านแล้วนะคะมานั่งอยู่ในรถ <laughs> ก็โบกมือไปโบกมือมาคุณครูก็ขับรถเข้ามาทำงานหรือว่าแผนกต่างๆก็ขับรถเข้ามาทำงานใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไงเราค่อยเจอกันใหม่นะคะสวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายนะเจอกันใหม่